ขอความสุขและความสวัสดีจงมีแด่ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน เดือนพฤษภาคมนี้นั้นก็เป็นเดือนที่มีดาวพระเคราะห์จรที่สุดในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็เป็นเดือนของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง ทั้งบริบทโลก บริบทสังคม ก็ต่างกรรมต่างวาระตามพื้นดวงชะตาของตน แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ในปีนี้นั้น ตลอดจนถึงเดือนพฤษภาคม เดือนนี้ก็เป็นเดือนของการขยับปรับเปลี่ยน การยกฐานะ ตลอดจนถึงปัญหาภาระ อุปสรรคคนรอบตัวคนรอบข้าง ก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงกันไม่ได้ ซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์ พระราหูเล็งลักกันมาปีกว่าๆ ก็หนีเสือปะจระเข้ ปีนี้พระราหูออก ดาวพระเสาร์ก็เข้าแทน แต่ซึ่งความเป็นเกษตราธิบดีของพระราหูในปีนี้ อีกทั้งดาวพระเสาร์มีตำแหน่งเป็นนระอุดมเกณฑ์ ก็น่าจะดีกว่าปีก่อนๆ อีกทั้งปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานั้น ดาวพฤหัสบดีสถิตเป็นธรรมเกณฑ์ที่ภพเรือนสุภะ จะดีก็ไม่ดีเต็มร้อย เพราะกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูที่ภพเรือนสุภะ ก็ปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ปัญหาของคนในครอบครัว ก็บั่นทอนสั่นคลอนกำลังของชาวกันอยู่บ้าง ซึ่งเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนแห่งการย้ายของดาวระดับตรีเทพ ก็มีดาวพฤหัสบดีกับพระราหูที่จะย้ายในเดือนนี้ แต่ในวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี้ ดาวพุธ ดาวตนุรักษ์ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวกัน ก็โคจรสถิตยกเข้าสู่ราศีเมษ สถิตกลุ่มร่วมกับดาวเจ้าเรือนภพเรือนวินาศดาวพระอาทิตย์ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนั้น พระศุกร์ก็สถิตเป็นอุจเล็งลัคนากลุ่มร่วมกับทั้งเสาร์และราหูที่ภพเรือนปัตตนิ อีกทั้งดาวพระอังคารก็มีมาตรฐานเป็นนิจตกภพเรือนราภะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมไปนั้น ก็ในเรื่องของแรงแอคทีฟ การขับเคลื่อนกำลัง ก็มีมรสุมผันผวนเข้ามาอยู่บ้าง ก็ต้องดูทิศทางการงานหน้าที่ การบริหารจัดการสายงานของตนให้ดี ซึ่งตนุรักษ์ตกภพเรือนมรณะ อีกทั้งดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นอุจนั้น ก็ในเรื่องของการพูดคุยการเจรจา การพบปะพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ต้องระวังวาจาของตน การกระทบกระทั่ง การมีวาทะก็แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ในเรื่องของความคิดความเห็น ซึ่งต้นเดือนพฤษภาคมนั้น ทั้ง หก เจ็ด แปด ศุกร์เสาร์ราหูก็เล็งลัก ก็ต้องระวังความคิดมาก ความหุนหันผันแปร ในกระบวนการความคิดของตน อีกทั้งคู่ของคนรักหุ้นส่วนคู่ชีวิต ตลอดจนถึงหุ้นส่วนทางธุรกิจนั้น ก็น่าจะเอาเรื่องเอาภาระ เอางานมาให้แก้ ทั้งรายละเอียดเนื้อหาสเกลของงาน เดือนพฤษภาคมก็น่าจะเป็นเดือนที่เหนื่อย ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็กำลังจะถีบตัวออกสลัดออกจากภพเรือนสุภะ ออกจากดาวมฤตยูกันเสียที อีกทั้งพระราหูก็กำลังจะย้ายออก ก็เป็นในเรื่องของแรงกระเพื่อม ดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆ ที่กำลังจะออกนั้น ในช่วงรอบสัปดาห์ที่ดาวจะย้ายกันนั้น ก็มีแรงถีบของภพเรือน ก็จะประจักษ์กันง่าย ทั้งในเรื่องของดีลสัญญาการหาข้อตกลง ก็ต้องสมัครสมานสามัคคีกันให้มาก เพราะดาวพระเสาร์เล็งลักชาวกันนั้น ทั้งเพศตรงกันข้าม หุ้นส่วนชีวิตก็เข้ามามีบทบาทกับชาวลัคนาราศีกันกันทุกคน แต่ชาวนรราศีชาวกันนั้น ก็เป็นลัคนาที่ถูกโฉลกกับดาวพระเสาร์ ซึ่งเสาเล็งลักก็มีมาตรฐานเกณฑ์เป็นนระอุดมเกณฑ์ ความเป็นอุดมนั้น ก็ในเรื่องของการเข้ามามาก การหาได้มาก ตลอดจนถึงการขวานขวายการมีมา ก็เข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นปีที่ดีในเรื่องของการริเริ่ม ทั้งอสังหายวดยาน การทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของเครดิต สินเชื่อ การขอทุน การหยิบจับใช้สอยสิ่งใด ก็น่าจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการแปรสภาพ ซึ่งชาวลัคนาราศีกัน ตั้งแต่พระราหูเล็งลักก็มืดบอดกันหลายด้าน ทั้งความระทมทุกข์ การเจ็บอกช้ำทรวง การลดทอนคุณภาพและกำลังวิถีชีวิตของตน ซึ่งปีนี้ชาวลัคนาราศีกัน ก็น่าจะเห็นทิศทางที่ดีกันอยู่บ้าง เพราะดาวพระอาทิตย์ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนั้น ก็โคจรสถิตกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยู อีกทั้งวันเดียวกันนั้น ดาวพฤหัสบดีก็โคจรสถิตที่ภพเรือนกัมมะ เป็นภพเรือนเกณฑ์ของชาวกัน ซึ่งพระฤหัสบดีในภพเรือนกัมมะนั้น ก็ทรงความเป็นราชเกณฑ์ ซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เคยศึกษาเรียนรู้ หรือฟูมฟักฟักตัวกันมานานนั้น ก็เป็นปีที่ได้ใช้งัดศักยภาพองค์ความรู้ความสามารถ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์แสดงในเรื่องของครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ตลอดจนถึงคนที่เป็นบัณฑิต และการหนุนนำ การมีโชค การได้รับผลประโยชน์กำไรที่ดี ตลอดจนถึงสถิตในภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนกัมมะ มีมาตรฐานเป็นปะเล็งภพเรือนตนเองภพเรือนพันธุ ชาวกันก็มีโอกาสขยับปรับเปลี่ยนในเรื่องของกิจการการงานตำแหน่งแห่งที่ ทั้งการออกจากบ้านไปหางานทำห่างถิ่น แดนไกลห่างภูมิลำเนาของตน ซึ่งความเป็นประนั้นคือการอยู่ตรงกันข้าม ตรงกับความเป็นเกษตราธิบดีของดาวเจ้าเรือนของตน ซึ่งความเป็นราชเกณฑ์ก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการผจญภัย การจรไปณแห่งที่ถิ่นฐานตำบลใดนั้น ก็ขอให้สมประสงค์ความสุขความเจริญ ในเรื่องของกิจการตำแหน่งแห่งที่ ตลอดจนถึงการทำธุรกิจการมีไอเดียรูปแบบใหม่ๆ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตนิดาวคู่ครอง ซึ่งหากปีนี้การผสมผสานความเข้าใจ การประคับประคอง ความรู้สึกความเข้าอกเข้าใจกันกับคู่ครอง และตกลงปรงใจกับหุ้นส่วนคนรักกันได้ ก็มีโอกาสริเริ่มการทำธุรกิจกัน ตลอดจนถึงหาแนวทางการร่วมทุนร่วมหุ้นกับหุ้นส่วน ทั้งทางธุรกิจหุ้นส่วนชีวิต ตลอดจนถึงการหนุนนำจากครอบครัว ฝ่ายบิดามารดาคู่ครองของตน อีกทั้งชาวกันย์ ปีนี้ดาวพฤหัสบดีสถิตภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนที่สิบ ก็มีโอกาสพัฒนาศักยภาพ ทั้งการศึกษาการเรียนรู้ ก็เป็นปีที่จะได้เจ้านายใหม่ ตลอดจนถึงมิตรสหายมิตรรัก ก็จะแนะนำประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ตน ทั้งการประเมินผล การวัดศักยภาพในปีปีนี้ก็มีโอกาสผ่านการทดลองงาน ตลอดจนถึงการประเมินผล ก็จะลุล่วงผ่านกันไปได้ด้วยดี ซึ่งหากใครรับราชการ ตลอดจนถึงการทำงานประจำที่มีสายงานในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั้น ก็ส่งผลในเรื่องของการอัพฐานะ การอัปเดตความรู้ความเข้าใจ สานต่อสืบต่อในวิชาชีพของตน ซึ่งหากชาวกันย์นั้น ปีนี้ถ้าเป็นคนโสด ตลอดจนถึงเป็นนักเรียนวัยศึกษาวัยกำลังเจริญพันธุ์กันนั้น เสาเล็งลักษณ์พฤหัสบดีเป็นราชเกณฑ์ภพเรือนเกณฑ์ อีกทั้งดาวมฤตยูสถิตภพเรือนสุภะ ก็ต้องระวังการเสียตัวเสียใจ เสียการเรียนเสียการงาน ซึ่งหากเป็นสุภาพบุรุษก็ต้องระวังการแบกรับภาระในการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการเงินการคลัง การตัดสินใจในเรื่องของคู่ครองคนรัก ซึ่งในเรื่องของปัจจัยและเหตุผล ทั้งกิจการตำแหน่งแห่งที่ก็อาจจะผัดเปลี่ยนผัดกิ่งผัดใบผัดก้าน ให้เจ้าชะตาได้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคู่ครองเปลี่ยนคนรัก ก็กระทบในเรื่องของกิจการการงานแห่งที่ ตลอดจนถึงดาวมฤตยูสถิตภพเรือนสุภะ ก็เป็นภพเรือนในเรื่องของการเจริญ ทั้งทางไกล การสัญจรการท่องเที่ยว ก็ต้องระวังในเรื่องของไฟบิน การขอเอกสารในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดน ตลอดจนถึงทางน้ำทางทะเลทางบก ซึ่งภพเรือนสุภะนั้น เป็นภพเรือนที่กระทบในเรื่องของความผันแปร ความวิกฤต ความผันผวน การปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงของภพเรือนนั้นๆ ภพเรือนสุภะก็ต้องระวังในเรื่องปัญหาของผู้หลักผู้ใหญ่ คนมีอิทธิพล คนมีอำนาจ ซึ่งชาวกันย์นั้น ปกติก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่พูดจาดี สื่อสารประสานงานเข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่ความอ่อนไหวความโอนเอ็น การที่คนเข้าหามาก ชาวกันบางครั้งก็แรงกดทับความกดดัน ในห้วงเวลาที่ดาวพุธตนุรักษ์เดินเสีย ตลอดจนถึงดาวใหญ่ๆเล่นงานชาวกันนั้น ก็ระงับโทสะคำพูดวาจาของตนไม่ได้เช่นกัน ซึ่งดาวเสาร์เล็งลักอีกทั้งพระราหูก็เคยเล็ง ชาวกันในเรื่องของวาจากิริยาคำพูด ตลอดจนถึงการประพฤติการจัดสรรกระบวนการวิธีขั้นตอนการดำเนินการในสายงานวิถีทางอาชีพของตนเองนั้น ก็ต้องดูหน้าดูหลังกันให้ดีๆ ซึ่งดาวพฤหัสบดีสถิตเป็นราชเกณฑ์ ก็ดีต่อเนื่องในช่วงกลางเดือน ตลอดจนถึงในช่วงปลายปีนั้น ก็ดีต่อเนื่อง เพราะดาวพฤหัสบดีเดินเสิร์ชสถิตภพเรือนราภะเป็นมาตรฐานสิงเกณฑ์ สิ่งที่ได้มาง่ายๆ ทั้งรางวัลบำเหน็จกำไรก็มีโอกาสได้มาก ส่วนดาวพระเคราะห์ที่เป็นเจ้าภาพหลัก ปีนี้ก็ดาวพฤหัสบดี ส่วนดาวเจ้าภาพรองนั้น ก็น่าจะเป็นพระเสาร์ที่เล็งลัก แต่ดาวพระราหูปีนี้ โคจรสถิตเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนอริ ในภพเรือนอรินั้น พระราหูก็ทรงเป็นปกิณโชค แต่ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนธาตุลม ในความเป็นอสิติธาตุของพระราหู ในการกลับบ้านในรอบ สิบแปด ปีของอสุรินทราหูนั้น ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ในเรื่องของการคลัง ก็ต้องระวังกระเป๋าเงินฉีกกันด้วย เพราะดาวพระราหูที่สถิตในภพเรือนอรินั้น ตามสถิติของบุรพาจารย์โหร ก็ต้องระวังหนี้สินปัญหาพอกพูน ทั้งความอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้กัน ทั้งสิ่งของล่อตาล่อใจ ทรัพย์สริงคารอสังหายวดยาน การหยิบจับสิ่งใดก็แวววับแวววาวกันไปหมด ก็กิตติศัพท์และคำนิยามของดาวพระราหูก็รู้กันดี ทั้งในเรื่องของความโลภ ความลุ่มหลง ความหุนหันพลันแล่น ก็เป็นดาวเจ้าอันธพาลเจ้านักเลงกันหน่อย ซึ่งพระเสาร์สถิตภพเรือนปัตตนิ ปีนี้ชาวกันก็รับไปเต็มๆ ทั้งแผนการโครงการโปรเจกต์ก็มีในเรื่องของระยะยาว ปีนี้ก็เหนื่อยกันหน่อย ทั้งในเรื่องของคู่ครองคนรัก พระเสาร์สถิตเล็งลัคนา เป็นเกณฑ์พินทุบาท ผสมกับความเป็นนรอุดม ก็อาจจะมีในเรื่องของบุตรหลานบริวารภาระ ซึ่งหากชาวกันท่านใดนั้น มีในเรื่องของบุตรหลานคนรัก การบังเกิดซึ่งบุตรธิดา ก็อาจจะสร้างภาระความเหน็ดเหนื่อย การดูแลการเลี้ยงบุตร ก็อาจจะมีปัญหากับคู่ครองหุ้นส่วน ตลอดจนถึงในเรื่องของคู่ครอง ภาระตกไปอยู่กันกับครอบครัวทางฝั่งคู่ครองก็เป็นไปได้ เพราะดาวเสาร์เล็งลักตามสถิตินั้นก็อยู่กันไม่ค่อยสุขกันเท่าไหร่ ทั้งความผันผวนความผันแปร การทะเลาะเบาะแว้งการมีปากมีเสียงกัน แต่เสาร์เป็นนระอุดม เป็นในเรื่องของการได้ ทั้งการได้เข้ามา การยกฐานะ ก็มีโอกาสในเรื่องของไร่สวนเรือกนาที่ดิน อสังหายวดยาน การต่อเติม การเสริมการรีโนเวท ตลอดจนถึงดาวพฤหัสบดีตกภพเรือนกัมมะเป็นราชเกณฑ์ ซึ่งหากเป็นการริเริ่มที่ดี ทั้งการดูที่ทาง การดูทิศทาง การลงหลักปักฐานเสาเข็ม การลงหมุดหมายที่ชัดเจนในเรื่องของที่ดิน ตลอดจนถึงในเรื่องของการก่อสร้าง การสร้างการเสริม การรับเหมาช่วงต่อ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ก็เป็นห่วงในเรื่องของการปรับเปลี่ยน การขยับการโยกย้ายไปในทิศทางที่ดี ก็หวังว่าจะเป็นปีที่โชคดีและโชคช่วย ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้ พระราหูก็ย้าย ดาวพฤหัสบดีก็สถิตเรือนเกณฑ์ภพเรือนที่สิบ ที่พูดถึงเรือนเกณฑ์นั้น ในภพเรือนที่สี่ภพเรือนพันธุ อีกทั้งภพเรือนที่สิบภพเรือนกัมมะ ก็เป็นเรือนเกณฑ์ เพราะวิถีชีวิตของคนเรานั้น ในเรื่องของบ้านรถอสังหาครอบครัว ตลอดจนถึงการงานอาชีพ ก็เป็นเรื่องที่สัมพันธ์ในการดำเนินวิถีชีวิตในแต่ละวัน ส่วนภพเรือนปัตตนินั้น ก็เป็นในเรื่องของคนตรงกันข้าม การเข้าหาเพศตรงกันข้าม การติดต่อการพูดคุย บุคคล แวดวงสมาคมที่ผูกรัดมัดตัวมีพันธนาการกับเจ้าชะตา ปีนี้ชาวกันย์ก็ต้องบริหารจัดการทุกๆเรื่องในชีวิต ซึ่งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปนั้น ดาวศุกร์ก็เป็นมหาอุจสถิตเล็งลัคนา ก็เป็นช่วงปลายเดือนที่จะต้องบริหารจัดการทรัพย์สินคงคลัง การจัดการบัญชีรายรับรายจ่าย อีกทั้งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็ดีในเรื่องของการหาราบผล ทั้งการพูดคุยการสัญจร การหาแนวร่วมในเรื่องของกิจการการงานหุ้นส่วนหน้าที่ และดาวศุกร์เป็นอุดในเรื่องของการเงิน การเสี่ยงโชค ลุ้นหวยรวยเบอร์ ก็ดูทิศทางกันให้ดีๆ เพราะดาวเสาร์ก็สถิตเล็ง และกลุ่มร่วมเบียนกับดาวศุกร์ที่ภพเรือนปัตตนิ ก็ระวังเสียทรัพย์ผลาญเงินผลาญทรัพย์ไปกับคนรอบตัว คู่ครองคนรักก็มีเรื่องมาให้เจียดให้ใช้กัน ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนั้น ดาวพุธก็สถิตกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยู สถิตที่ภพเรือนสุภะ ซึ่งในวันเดียวกันนั้น พระเกตก็กลุ่มร่วมกับดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่ภพเรือนราภะ ก็กลุ่มร่วมกับดาวพระอังคาร ในช่วงปลายเดือนนั้น พระหัสบดีก็เดินเสดก็คือเดินเร็ว อีกทั้งดาวพุธก็เดินเสดในช่วงปลายเดือนเช่นกัน ก็มีในเรื่องของการเร่งรัด การเร่งรีบ การพูดคุย การเดินทาง การเจรจาการนัดหมาย ซึ่งปลายพฤษภาคมนั้น ซึ่งหากชาวกันย์ในเรื่องของการโยกย้ายที่พำนักหลักแหล่ง การสัญจรหาที่อยู่ การติดต่อในเรื่องของที่พักอาศัย การพูดคุย การเจรจาการงาน การต่อเติมเสริมแต่งในเรื่องของไอเดียความคิด ก็น่าจะมีทิศทางในเรื่องของข้อตกลง ทั้งกิจการการงานหน้าที่ ที่ช่วยให้ชาวกันย์ได้หายใจหายคอกันสะดวกขึ้น ซึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมไปนั้น พุธก็เดินเสดสถิตภพเรือนสุภะมฤตยูเบียนภพเรือนนี้ อีกทั้งพระราหูก็เริ่มที่จะแฝงความเป็นปกิณโชค ส่งความเป็นเกษตรในบ้านของตนเอง ก็เป็นในเรื่องของการเจรจาทิศทาง การดูตำแหน่งแห่งที่ ตลอดจนถึงในเรื่องของการพูดคุยกับครอบครัว การติดต่อประสานงานกับคนที่อยู่รอบตัว มิตรสหายมิตรรักที่อยู่รอบข้าง ซึ่งพระอังคารเดือนนี้ก็สถิตในภพเรือนราภะตลอดทั้งเดือน ก็ต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย การช่วยเหลือมิตร การสนับสนุนช่วยเหลือญาติพี่น้องของตน ซึ่งก็เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ในเรื่องที่ควรตัดจบปัญหา การทิ้งทวน การสะสางปัญหาหนี้สิน ความไม่เข้าอกเข้าใจ ก็อยากให้จบภายในเดือนนี้ ซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด ตอนสิ้นเดือนนั้น ดาวศุกร์โคจรสถิตที่ราศีเมษ สถิตเป็นอุจจาภิมุข สถิตภพเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นปรับนั้น ก็ส่งผลในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการใช้เงินมาก ตลอดจนถึงการหยิบยืม การขอความช่วยเหลือ การค้ำประกันก็ต้องระวัง ซึ่งชาวกันย์นั้นก็เป็นคนที่ใจดีสู้เสือ แต่ก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวในเรื่องของความคิด การตัดสินใจบนรากฐานของตนเช่นกัน ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ดาวพฤหัสบดีก็เข้าเกณฑ์ราชเกณฑ์เป็นเอกเทศ ก็เริ่มจะมีความสะดวกสบาย การจัดการการการเหาะเหิน ขับขี่ยวดยานพาหนะ ก็เริ่มที่จะมีความชื่นมื่น สะดวกสถาพร ทั้งความมุ่งหมายความวาดหวังสิ่งใด ก็เริ่มที่จะอภิบาลความดีความชอบและความสำเร็จให้กับตนมากขึ้น แต่การที่ชาวกันย์ปีนี้ขับเคลื่อนกำลังกันได้อย่างเต็มที่ แต่ก็ต้องดูหน้าดูหลัง ซึ่งเสาเล็งลักก็น่าจะมีชนักปักหลังกันอยู่ ก็ต้องกลับไปแก้ กลับไปคิด กลับไปถก กลับไปพูดคุยสานต่อปัญหาให้จบกัน อีกทั้งปีนี้ พระราหูแผงฤทธิ์แผงเดชในภพเรือนอริ ความเป็นเกษตรนั้น ก็ในเรื่องของศัตรูแพ้พ่าย ตลอดจนถึงอุปสรรคปัญหาก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปบ้าง แต่ความเป็นธาตุลมนั้น ที่อสุรินทราหูแฝงเรือนพระเสาร์ที่ราศีกุม ก็เป็นในเรื่องของการเจ้าปัญหาเจ้านักเลงในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ก็ระวังหามาได้ ก็ใช้จ่ายมาก ก็ดูสิ่งที่จำเป็น ส่วนในเรื่องของการลงทุน การใช้เงินเกินบารมีของตน ในเรื่องของหุ้นหวยรวยเบอร์ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวง ปีนี้ก็ยังไม่เด่นเท่าไหร่นัก ก็เป็นปีที่ควรเก็บเงิน เก็บออมทรัพย์สิน เงินทอง ตลอดจนถึงการออมเงินออมทอง ในรูปแบบของกองทุน การสะสมในรูปแบบของการฝากประจำจะดีที่สุด ก็วาดหวังว่าจะเป็นปีที่ดีของชาวกัน ตลอดจนถึงปี หกแปด นี้ พฤหัสบดีเกณฑ์ที่ดี ส่งความเป็นราชเกณฑ์ในภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนที่สิบ ตลอดจนถึงปี หกเก้า คาบเกี่ยวไปถึงปี เจ็ดสิบ นั้น พฤหัสบดีก็ส่งสิงเกณฑ์ ก็ส่งเสริมให้ชาวกัน ดวงก็ฟื้น พลิกฟื้นไปสู่ความสว่าง ได้รับรู้เรียนรู้ สังคมแวดวงที่กว้างขวางกันมากขึ้น ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์พูนผล อันเป็นมหามงคลโชค มหามงคลชัย ที่ดาวพฤหัสบดีจะจรให้คุณในปีนี้ ก็ขอให้สมหวัง อภิบาลวัฒนาไปด้วยโภคทรัพย์ ความมั่นคง ความร่ำรวย ความเจริญรุดหน้าก้าวหน้า ในวิถีทางอาชีพ ตลอดจนถึงในเรื่องของคู่ครองคนรัก ก็ขอให้สมัครสมานสามัคคี เป็นผืนแผ่นทองอันเดียวกัน ซึ่งหากการได้มา การเข้ามาของคู่สร้างคู่สมคู่บารมี ก็ขอให้เป็นคู่ที่ดี ตลอดจนถึงในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ การพัฒนาวุฒิ ยกฐานะภูมิความรู้ความสามารถ ก็ขอให้เจริญก้าวไกล และขอให้ก่อเกิดความสถาพร ทั้งการสัญจร การผจญภัยไปณแห่งที่ถิ่นฐานตำบลใดนั้น ก็ก่อเกิดแต่ความรุดหน้า ก่อเกิดความสวัสดิภาพ ในทุกที่ทุกสถาน ทุกที่วาราตรีการ ก็ขอให้ชาวกัน จงพบเจอแต่ความโชคดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ